ด้านการบริการของพนักงานที่นี่ตั้งแต่ที่มาดูรถเลย
อุ๊ยขอบคุณมากค่ะพี่
บอกเลยว่าเยี่ยมเลยพี่
โหเยี่ยมเลยนะคะ
ใส่ใจตั้งแต่แบบมาดูรถเลือกรถจนส่งมอบรถเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อ้อยใจด้วยนะคะ วันนี้นะคะมีโอกาสมาส่งมอบเจ้าตัวนางฟ้าบอกเลยว่าคนมารุมตอมเยอะมากพี่อ้อยใจนะคะ เจ้าตัว Mitsubishi Titan นะคะ สองจุดสี่ จี ที Plus คันนี้นะคะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ รถสวยไหมพี่
สวยมากค่ะ สวยมาก
อ่าถามพี่อ้อยใจนิดนึงค่ะ
ครั้งแรกเลยที่เห็นชอบเลย
ก็คือแบบว่าสะกิดเลยน้องเรียกเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
เอาหนูไปอยู่ด้วยน้องว่างี้อ่าค่ะ ต้องถามพี่อ้อยใจนิดนึงค่ะว่าเพราะอะไรถึงตัดสินใจว่าแบบเฮ้ยเราจะมาส่งมอบรถที่โชว์รูมตี๋รถสวยคะ
อ่า อันดับแรกเลยเนี่ย เป็นเพื่อนแนะนำมาก่อน และใจเนี่ยคิดอยากจะออกรถปิกอัพอยู่แล้ว เพราะว่าตอนนี้มันมีรถเก๋ง
อืม
มันจะสะดวกเรื่องการบรรทุกของ ก็เลยอ่า
อ่า
คิดที่จะออก ก็เลยจังหวะเพื่อนแนะนำด้วย ก็เลยพามาดูที่ร้านคุณตี๋ประมาณนี้ค่ะ
อ่าถูกใจเลยนะคะ
ถูกใจเลย
น้องเรียกเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็ของพี่อ้อยใจเนี่ยวันนี้ได้ข่าวว่าเป็นฟรีดาวน์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ทำธุรกิจอะไรอยู่คะพี่ตอนนี้
ตอนนี้เปิดบริษัทรับจัดสวนอยู่ค่ะ อ่าตามโครงการอ่า
อ่าเป็นธุรกิจส่วนตัว
ใช่ใช่
นะคะแล้วมีเครดิตไหมคะพี่
มีค่ะ
มีผ่อนอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ก็มี อ่า จิปาถะนิดนึงอะค่ะ ประมาณนี้
เป็นบัตรเครดิต
บัตรเครดิตค่ะ
อ่าก็อย่างที่เฮียตีบอกไปเลยค่ะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันทุกอาชีพนะคะ อันนี้พี่อ้อยใจก็การันตีอีกหนึ่งเสียงเลยนะคะ แล้วก็ได้การันตีจากเพื่อนที่แนะนำมาด้วยว่าโชว์รูมตรงนี้เนี่ยรถสวยมีรับประกันคุณภาพเนาะแล้วก็วันนี้เนี่ยดูแลกันยาวๆเลยสองปีหรือ
ใช่ค่ะ ใช่
สองหมื่นโลเข้าศูนย์มิตซูไปเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ แล้วก็สิ่งที่ประทับใจอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ
ด้านการบริการของพนักงานที่นี่ตั้งแต่ที่มาดูรถเลย
อุ้ยขอบคุณมากค่ะพี่
บอกเลยว่าเยี่ยมเลยพี่
โหเยี่ยมเลยนะคะ
ใส่ใจตั้งแต่แบบมาดูรถเลือกรถจนส่งมอบรถเลย อันนี้อันนี้พูดจากใจจริงเลย
โอ้ โอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่
ค่ะ
ก็ใช้ดีบอกต่อเนาะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ ได้
ก็สุดท้ายนี้นะคะ ขออนุญาตให้พี่อ้อยใจฝากธุรกิจนิดนึงนะคะ ก็คือเป็นธุรกิจรับจัดสวนนะคะ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ได้เลย เผื่อใครเนี่ยสนใจนะคะ อยากจะหาแนวทางการจัดสวนก็ให้พี่อ้อยใจได้เป็นที่ปรึกษาได้นะคะเดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้นิดนึงค่ะ
ค่ะ ตอนนี้อ่าเป็นบริษัทรับจัดสวนบริษัท เอ็น แอนด์ เอ The Garden Design นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ มีอะไรจะแนะนำอ่าให้จัดสวนอะไรเราแนะนำตั้งแต่อ่าค่าใช้จ่ายหรือให้ออกแบบก่อนหรือคำนวณก่อนได้เลยค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ แล้วก็สำหรับหลายๆท่านนะคะ ที่เป็นธุรกิจส่วนตัวเนาะอยากจะรู้ว่าพี่อ้อยใจเตรียมตัวยังไงนะคะ ใช้เอกสารวุ่นวายไหมก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์นี้ได้เลยโดยตรงนะคะ
ค่ะ
ว่าเจ้าตัวเนี่ยออกรถฟรีดาวน์จริงไหมนะคะแล้วก็วันนี้รับแคมเปญ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีแรกไปด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าผ่อนไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเลยหนึ่งปีนะคะ
ใช่
ก็วันนี้นะขอบคุณพี่อ้อยใจมากๆนะคะ ที่มีโอกาสได้มารีวิว การใช้งานวันนี้ให้นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ